สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ คลิปของ YuiUr จะพาทุกคนเดินทางจากชินจูกุไปที่คาวาคูจิโกะเพื่อที่จะไปชมภูเขาไฟฟูจิค่ะ ซึ่งทริปนี้นะคะ ข้างบนตรงนี้นะคะ Express Bus ชั้น สี่ ค่ะ คือเราจะต้องขึ้นไปข้างบนนี้นะคะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่สถานีชินจูกุค่ะ เรานั่งใต้ดินมานะคะทุกคนใครจะนั่งอะไรมาก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น subway หรือว่าโทเอนะคะ มาที่สถานีชินจูกุค่ะ แล้วก็เดินออกมาค่ะ ตรงกันข้ามของเรานะคะ นี่หันไปให้เห็นดูนะคะ ดูป้ายไว้นะคะ เราจะต้องอยู่ฝั่งนี้นะคะ ทุกคนไม่ใช่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะคะ คือเรามาจากฝั่งตรงกันข้าม แล้วเราก็ข้ามถนนมาค่ะ แล้วเราจะขึ้นไปที่ชั้น สี่ Express Bus นะคะ โอเคไปนี่กดลิฟต์ขึ้นมาเลยค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้น สี่ แล้ว เพราะว่าเราต้องมาขึ้นรถบัสอยู่ที่ชั้น สี่ นะคะ ทุกคน เราจะพาทุกคนเข้าไปด้านในกันค่ะ ไปดูบรรยากาศด้านในว่าจะต้องไปซื้อตั๋วอะไรยังไงนะคะ
ตอนนี้มาถึง Highway Bus Express แล้วนะคะ ก็กดขึ้นมาที่ชั้นสี่เลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันนะคะ ใกล้จะถึงเวลาที่รถเราจะออกแล้วค่ะ
สำหรับของเรานะคะ เราซื้อตั๋วไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ทุกคนบรรยากาศนะคะ ต้องบอกว่ารถบัสที่นี่คือรถออกตรงเวลาเป๊ะๆเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าคุณคุมเวลาได้ ถ้าคุณจัดการเวลาของคุณได้อะคุณก็ไม่ตกรถค่ะทุกคน ถ้าเกิดใครยังไม่ซื้อตั๋วนะคะ มาซื้อที่นี่ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดแบบมันยังเหลือรอบที่เราต้องการจะเดินทางก็ถือว่าโชคดีไปนะคะ เราก็เลยแนะนำว่าเออซื้อมาก่อนล่วงหน้าหรือว่า คือแบบมาซื้อในวันที่เราว่างๆก็ได้นะคะ จะ walk in มาซื้อหรือว่าซื้อในเน็ตก็ได้นะคะ ราคาเท่ากันค่ะ เราก็มาดู gate ของเราค่ะ โอ้ gate บี สี่ นี่คือ gate ที่เราจะออกไปนะคะไปเราขึ้นรถกันค่ะ อืม ดูรอบรถแล้วขึ้นมาบนรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่วางเท้าขึ้นมาบนรถแล้วอ่ะสำรวจนิดนึง โอเค ของเราเราสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าก็นั่งได้สบายๆส่วนเพื่อนนะคะ เพื่อนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า ค่ะทุกคน ก็นั่งได้สบายอยู่ รถบัสที่ญี่ปุ่นนะคะ ขับค่อนข้างที่จะปลอดภัย เพราะว่าคุมในเรื่องของความเร็วด้วย แล้วก็ถนนที่ญี่ปุ่นคือถนนดีมาก แล้วก็รถไม่เยอะนะคะ ไม่ได้แซงกันไปกันมาแบบน่ากลัว นี่ค่ะ เหตุผลที่เราเลือกเดินทางโดยรถบัส เพราะว่ามันถูกที่สุดแล้ว แล้วก็วิวระหว่างทางคือสวยนะคะ เพราะว่าไม่ได้แบบ คือไม่ได้ลอดอุโมงค์บ่อยนะคะ ก็ลอดอุโมงค์บ้างแหละ แต่ว่าคือถนนน่ะ มันก็ทำยกสูงขึ้นมาใช่ไหมคะ เพราะว่าแบบการทำถนนยกสูงมาอย่างเงี้ยทำให้เราสามารถมองเห็นวิวแบบสวยๆแบบนี้เห็นไหมคะ นี่คือข้อดีของการนั่งรถบัสค่ะทุกคน โอ้โห วิวระหว่างทางทำให้เพลินมากทุกคน เราไม่หลับเลย ไม่หลับเลย และการเดินทางคือไม่เหนื่อยเลยค่ะ เพราะวิวสวยมาก คือตื่นเต้นอยู่ตลอดเลย ถึงแม้ว่าที่เนี่ยเราจะมาครั้งเนี้ยไม่ใช่ครั้งแรก แต่เราก็ยังตื่นเต้นทุกครั้งที่เห็นวิว คือเราเป็นคนชอบวิวภูเขาไง เพราะฉะนั้นเวลาที่เห็นภูเขาสวยๆน่ารักน่ารักแบบเนี้ย เราจะค่อนข้างที่จะชอบมากๆเลย ก็เลยทำให้เวลาผ่านไปไวมากๆค่ะ แป๊บเดียวเราก็มองเห็นภูเขาไฟฟูจิแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ ทุกคนก็แบบหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายอย่างตื่นเต้นนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ รถก็วิ่งไปเรื่อยๆค่ะ เราก็สามารถชมวิวไปเรื่อยๆแล้วเอาหูฟังขึ้นไปฟังก็ได้ รถก็จะจอดให้คนลงระหว่างทางบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ส่วนใหญ่ปลายทางก็จะอยู่ปลายทางเดียวกันค่ะ พอรถแล่นมาถึงตรงนี้นะคะ ถ้าใครไม่ได้จองที่พักตรงนี้อย่าเพิ่งลงนะคะ คือจุดใหญ่ๆอะที่รถจะจอดมีอยู่สองจุดคือจุดนี้แล้วก็จุดปลายทางนะคะ เราจะยังไม่ลงเพราะว่าเราจะไปลงที่คาวากุจิโกะนะคะ คือตรงนี้มันจะอยู่ใกล้ๆกับสวนสนุกค่ะ ถ้าเกิดใครจองที่พักไว้ตรงนี้ก็ลงตรงนี้นะคะ ต้องดูดีๆนะคะ ต้องถามคนขับรถก็ได้นะคะ หรือว่าเอาแบบตั๋วที่พักอะไรอย่างเงี้ย location ให้เขาดูก็ได้ว่าเราต้องการที่จะลงตรงไหนนะคะ จะได้ไม่ลงผิดนะคะ ถ้าลงตรงนี้นี่ต้องหารถไปปลายทางอีกนะคะ เพราะว่าจากตรงเนี้ยไปที่ตรงสถานีรถบัสคาวากุจิโกะนี่ไม่สามารถเดินได้นะคะทุกคน โอเค รถก็แล่นผ่านไปเรื่อยๆค่ะ ออกจากที่จอดเมื่อกี้นะคะ ก็จำวิวไว้นะคะทุกคน นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนสนุกนะคะ นี่ รถก็แล่นผ่านไปเรื่อยๆ จนมาถึงค่ะ และนี่ก็คือปลายทางค่ะ นี่ทุกคนมันจะเป็นชานชาลาแบบนี้นะคะ คือตรงเนี้ยก็จะเป็นแบบที่จอดรถบัสหลายๆบริษัทนะคะ ซึ่งเป็นปลายทางเลย แล้วก็เป็นสถานีรถไฟด้วยค่ะ แล้วก็ลงแล้วก็เดินหาที่พักค่ะ ถ้าเกิดที่พักเราอยู่แถวๆนี้สามารถเดินได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดที่พักเราอยู่ไกลนะคะ หลายกิโลมากๆ ก็อาจจะติดต่อที่พักให้มารับได้ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการเดินทางนะจ๊ะ